สมมุตินะแค่สมมุติเฉยๆ
ค่ะ
ครับ
สมมติว่าคนนี้เป็นคนที่แย่มาก
อืม
เออ
ๆแย่มากๆแล้วมีผลกระทบกับคนอื่น
เครียดแล้ว
ค่ะ
หรือมีพฤติกรรมบางอย่างที่คนทั่วไปไม่
ไม่
ไม่โอ
ชอบ
ชอบ
เค
เรารับไม่ได้สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือ
อืม อืม
เนี่ยคนรอบข้างสมมติเอาแค่เนี้ยพี่ตุ๊กหรือเต่าก็รู้สึกว่าไอเนี้ยไม่โอเค
อืมอืม อืม
คนนี้แย่มากแล้วไอเนี้ยเหมือนเป็นคนกลาง
เออ
ค่ะ
เออ
สิ่งที่เกิดขึ้นว่าคนสองคนเนี้ยก็จะมาไซโคคนนี้ถูกปะ
อืมอืม
เฮ้ยมันไม่ดีนะเฮ้ยมันอย่างงู้นนะเฮ้ยมันอย่างนี้นะนี่นั่นแต่อยู่ต่อหน้าเขาอาจจะ
อืมอืม
poker face เป็นไง
อ่า poker face
เออ
เออโป้งอย่างงู้นอย่างนี้อะไรอย่างเงี้ยแต่
อ่า
เออจริงๆไม่โอเค
จริงๆแบบ ไม่โอเค อืมอันนี้คือตัณหาอย่างหนึ่งถูกปะ
อืม
เออเนี่ยไม่โอเคละแต่เราอยากเป็นคนที่ดีขึ้นเราต้องต้องเกิดอะไรขึ้น
ค่ะ
เป็นผู้พูดรู้ว่าควรพูดอะไร
ก็พูดดีๆอืม
อืม
ควรพูดอะไรไม่ควรพูดถูกไหมอย่างน้อยเรางับว่าเราไม่เป็นสัตว์เดรัจฉานละ
ค่ะค่ะ อ่า
คนฟังตั้งใจฟังนิดนึงว่าเขาเป็นยังไงหรือ
ค่ะ
อืม
ตั้งใจฟังนิดนึงเราเปิดใจให้กว้างๆใช่ไหมทุกอย่างพอเรามันเริ่มเริ่มเราเริ่มเปิดใจให้กว้างๆบางทีเนี่ยเราก็จะเริ่มเข้าใจเข้าใจแต่โดยธรรมชาติเราไม่เข้าใจ
อืม ค่ะ อืม เข้าใจ เขามากขึ้น อืม
พอเราไม่เข้าใจมีอคติกับคนนี้
ค่ะ
อืม
อคติเคยพูดไปมากอคติ
อืม
อืม
มีสี่อย่าง
ค่ะ
อคติเพราะรัก
ใช่
พอรักอ่า
เพราะรักแบบรักคนนี้ยังไงก็รักคนนี้อ่ะผมอาจจะอคติว่ารักคนนี้คนนี้ทำผลประโยชน์ให้เยอะสมมติ
ค่ะ อืม อืมอืม
ไม่ว่าจะเลวไงก็ตามสองคนนี้พูดไงก็ตามไม่ฟัง
อืม
อืม
นี่คืออคติเพราะรัก
อืม
สองอคติเพราะเกลียด
เกลียดอืม
เกลียดมันมากไอ้นี่ก็เกลียดมากทุกอย่างมันไม่ดีเพราะนั้นมันทำอะไรสิบอย่าง
อืม ก็ไม่ดีหมด
ไม่ดีหมดสิ่งอย่างไม่จริงๆแล้วมันอาจจะดีสักห้าอย่างหกอย่างก็ได้แต่เราจะไม่มองเลยเราจะ
อืม อืมค่ะ
เออ
คิดว่าเฮ้ยมันทำเนี่ยมันหวังผลมันไม่
อ่ามัน
เออ
จริงใจ
ไม่ดี
เออ
ถูกไหม
จริงอืม
เออ
เพราะเกลียดนะ
มันปลอม
อ่าอันที่สามก็คืออคติเพราะไม่ได้มีข้อมูลเพียงพอจริงๆ
เออ
อืม
แล้วเขาอาจจะไม่เป็นอย่างนั้นก็ได้มันมีที่มาที่ไปมีเหตุและมีผลของมันเพราะฉะนั้นอย่าอคติเพราะว่าเราข้อมูลไม่พอเราคือภาษาพระเขาเรียกว่าโมหะคือ
ใช่ อาจจะเจอบางอย่าง ใช่ ค่ะ
อคติเพราะโง่
อืมอืม
อืมเราขาดข้อมูล
ไม่ได้รู้จริง
ใช่บางทีเนี่ยเราเราเราเสพข่าวเสพสื่อเรื่องการเมืองเนี่ยเราจะบอกว่าฝั่งเราฟังแต่ฝั่งเดียวเนอะ
อืม ค่ะ
เออ
อ่าใช่
ไม่เคยฟังฝั่งอีกฝั่งเลย
ใช่
เรารับรู้ข่าวสารด้านเดียวเราก็จะโง่อยู่แค่ฝั่งเดียว
อ่าฮะ
ทั้งจริงแล้วมันอาจจะมีอีกฝั่งนึงก็ได้เพราะนั้นอย่าอคติเพราะความโง่และสุดท้ายเนี่ยอย่าอคติเพราะความกลัว
อืม ค่ะ อืม อืม
สมมุติเขาใหญ่กว่าเราก็จะกลัวว่าแล้วเราอะไรไงไปแล้วเขาใหญ่กว่าหรือคนนี้ใหญ่กว่าหรืออะไรอย่างเงี้ยคือกลัวกลัวว่าหรือเขาจะมากระทืบหรืออะไรอย่างเงี้ย
อ่า ค่ะกลัว
อืม
เออก็มีอคติเพราะฉะนั้นตัดอคติอย่างนี้ออกไปได้ทั้งสี่อย่าง
อืม ค่ะ อืม ค่ะ
ตัดออกไปให้ได้แล้วสำรวจตัวเองว่าเราอ่ะเป็นสิ่งที่เราอยากทำเนี่ยมันเป็นฉันทะหรือมันเป็นตัณหา
อืม
อื
อืม
ต่อให้สิ่งที่ไม่อยากทำเนี่ย
ม
มันเป็นฉันทะหรือมันเป็นตัณหา
ค่ะ
ก็เหมือนกัน
อืม
ถ้าเราเช็คได้แล้วเนี่ยลองอ่ะทวนอีกทีแปดข้อ
แปดข้อหนึ่งก็คือ
พูด
รู้จักพูด
รู้จักพูดสองรู้จัก
รู้จักฟัง
ฟัง
ฟัง
อ่ารู้จักเรียนรู้
รู้จักเรียนรู้
เรียนรู้
อ่าก็พอเรียนรู้แล้วก็เราก็อยากจะ มีเขาเรียกว่าอะไร คือต้องจำอ่ะ
ต้องจำ
อ่าต้องจำสิ่ง
พยายามที่จะจำใส่ใจ
ใส่ใส่ใจ
ใส่ใจอ่ะ
อ่า
ใส่ใจ
ใส่ใจใส่ใจ
ใส่ใจเสร็จแล้วก็
ข้อสี่ใส่ใจ
เสร็จปุ๊บ ก็ต้อง
รู้แจ้ง
รู้แจ้งก่อน
อ่ารู้แจ้งรู้แจ้งเห็น
แต่
พอรู้แจ้งเสร็จปุ๊บเนี่ย
จริง
อืม
พอเรารู้เราก็อยากจะเผยแผ่
อ่าต้องอธิบาย
อ่า
ให้คนอื่น
เป็น
อธิบายเป็น
อธิบายเป็น
อ่าแล้วก็
อ่า รู้ว่าสิ่งใดมีประโยชน์ไม่มีประโยชน์
ถูก
อืม
อืมและ
อืมข้อสุดท้ายก็คือไม่ชวนทะเลาะ
อย่าหาคอนฟ lict อย่าหาความขัดแย้งใดๆทั้งสิ้น
แปดข้อ
แปดข้อนี้เป็นคุณธรรมที่บอกว่าใครคนนั้นทำเนี่ย
อืม
ก็ได้
เป็นมีคุณสมบัติของการเป็นทูต
ที่ดี
ทูตสื่อวิญญาณ
ถูกอื
โอ
ม้
ย
ทูตธรรม
อ่า
นะทูตคือการสื่อสาร
อ่า
การส่ง
การเป็นทูตที่ดีการ
อืม
ค่ะ
สื่อสารที่ดีถ้าสื่อสารที่ดีเราเป็นบุคคลที่อยู่ที่ไหนก็เจริญอยู่ที่ไหนก็เกิด
อืม ค่ะ
อืม
ประโยชน์
ครับ
ค่ะ
เป็นบุคคลที่คนต้องการ
อืม
เสมอเสมอ
อืม อืม
อืม
การเป็นทูตที่ดีนี่มันหายากมากๆคนที่ได้รับการยกย่องว่าเป็นทูตระดับขั้นสุดเลยอะแม้แต่พระเจ้ายังรับรองว่าคนนี้ก็คือพระสารีบุตร
อืม ค่ะ อืม
โอ
อืมภาษา
อืม
้
รีบุตรอืม
เนี่ยพระสารีบุตรมีคุณสมบัติครบทุกประการแล้
ค่ะ
อืม
วดีเลิศ หมายความว่าถ้าคิดว่าจะไปเจรจาอะไรกับใครยังไงก็ตามเราต้องมีทูตนะ
อืม ค่ะ ส่งไปเลย
ครับ
ทูตที่ดีที่สุดคือพระสารีบุตรส่งไปเลยรับรองว่าสบาย
อืม
สบาย
อืม
สามารถคุยพูดใช่ไหมข้อแรกสามารถพูดคุยกับทุกคนได้ทุกชนชั้นทุก
ค่ะ
อ่า
ค่ะ
แบบทุกสไตล์จะเป็นอีสานเป็นใต้เป็นพูดได้หมด
อืม อืม
โอ้แร่งตาย
มานี้
อ่ามีการ
เออเป็นคนที่
อืม
เข้าใจ
ฟังฟังแล้วใส่ใจ
อืม
มีการลงรายละเอียดมีความพยายามจะจำมีความเรียนรู้เรียนรู้แล้วก็รู้อย่างชัดเจนชัดเจนและ
ค่ะ อืม ค่ะ
อืม
อธิบายได้อีกต่างหาก
อืม
ครบองค์ประกอบเสร็จแล้วก็ไม่สร้างปัญหาด้วย
ค่ะ อืม
ทุกอย่างทำแล้วก็ต้องเกิดประโยชน์เท่านั้นครบองค์ประกอบแปดอย่าง
ค่ะ อื
อ่า
มดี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 